ในอดีตเนี่ย คนไทยกินพืชผิดชนิด ทำให้เราขาดโปรตีน ทำให้เราเนี่ย ตัวเล็กตัวเตี้ย แล้วไม่สมบูรณ์ คือเราไปกินอะไรเยอะทราบไหมครับ เรากินข้าวเยอะไป ทำไมเราต้องกินข้าวเยอะเพราะว่าเราจน กับข้าวไม่มีจะกินฮะ จนเกิดคำพูดว่าอะไรฮะ กินกับข้าวมากแล้วเป็นอะไรฮะคนสมัยโบราณเป็นตาลขโมย ไอ้นี่มันเรื่องหลอกลูก เพราะหากับข้าวให้ลูกกินไม่ได้ แล้ว 7-8 คนเนี่ยฮะ มีกับข้าว3 จาน เพราะฉะนั้นต้องอิ่มด้วยอะไรฮะอิ่มด้วยข้าวหม้อหนึ่ง เฉลี่ยกับ3 จานก็ได้ไปคนละนิดคนละหน่อย ก็เลยต้องไปปรามว่าอย่ากินกับเยอะเดี๋ยวเป็นตาลขโมย แต่ว่าเรื่องพวกนี้ เราต้องมา สังเคราะห์ความคิดใหม่ เรากินโปรตีนจากพืชเนี่ยนะฮะ ไม่ได้เป็นโปรตีนที่ด้อยคุณภาพแต่เป็นโปรตีนที่ไม่มีพิษภัยติดมาด้วย เพราะเราต้องมาจัดระเบียบความคิดเรื่องโปรตีนใหม่ ไม่ใช่ไปฝังว่าต้องกินนมกินเนื้อ นมกับเนื้อเนี่ย ไม่ต้องไปโฆษณาฮะคนอยากกินอยู่แล้ว เพราะมันอร่อยอยู่แล้ว แต่ทำไงที่เราจะดึงให้คนเนี่ยมากินโปรตีนจากพืชนี่มากขึ้น เพื่อทำให้โรคกลุ่มนี้มันลดลงลดลง โปรตีนจากพืชเนี่ยนะฮะเป็นโปรตีนต้านมะเร็ง โปรตีนจากเนื้อจากนมเนี่ยเป็นโปรตีนส่งเสริมมะเร็ง พวกนี้มันมีตัวเลขตัวสถิติออกมาหมด งั้นถ้าเราปรับ เรื่องการกินโปรตีนใหม่กินแป้งกินน้ำตาลใหม่นะเราจะไม่ป่วย แล้วคนไทยด้วยความที่เราเนี่ย เป็นประเทศที่ปลูกข้าว เจอหน้ากันทักคำแรกว่าอะไรฮะ กินข้าวหรือยัง เราเลยกินข้าวไม่มีจำกัดโควต้า แล้วกินข้าวเยอะไปจนวาระสุดท้ายของชีวิตเลย เมื่อไหร่กินข้าวไม่ลงเราจะรู้สึกว่าเป็นไงแย่ละเจ็บป่วยละใกล้ตายละเพราะถ้ากินข้าวเยอะจะเป็นขวัญกำลังใจ พอไม่ได้กินปุ๊บห่อเหี่ยวเลยฮะหมดแรงเลย ไอ้เป็นการไปยึดติดที่ผิด เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาล้างต้องล้างเลยฮะล้างความคิด ล้างข้อมูลในจิตของเราเพื่อปรับเปลี่ยนใหม่ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยฟังผมจบก็ไม่ปรับพฤติกรรม เรายังคงกลัวต่อไป ยังคงมีความเชื่อเดิมๆต่อไปซึ่งมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะเรื่องของการกินพืช นะและให้โปรตีนทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ สมบูรณ์แบบฮะ แล้วไม่ก่อโรคด้วย เพราะนั้นผมไม่ต้องเชียร์เนื้อสัตว์ฮะวันนี้ต้องเบรกต้องปราม เพราะมันของอร่อยฮะ ตามอำเภอใจเราชอบอยู่แล้ว แล้วเราต้องมาปลุก ความรู้สึกที่ดีกับพืชขึ้นมา กับโปรตีนที่ได้จากมัน ครั้งแรกมันจะไม่อร่อยฮะมันจะฝืน แต่ถ้าเรากินไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดพฤติกรรมเคยชินเราจะเริ่มปรับเปลี่ยน นะฮะ ซึ่งอันนี้คือการค่อยๆเปลี่ยนอาหาร ค่อยๆเคลื่อนย้ายสุขภาพเรา บางคนหักเลยฮะ เลิกเลยก็สามารถทำได้ อันนี้ข้อแรกคือ1อนะฮะออาหาร ไหนๆพูดแล้วพูดถึงเรื่องมื้อด้วย เรื่องมื้ออาหารด้วย เราจะมีความรู้เสมอเลยฮะ ตั้งแต่ตำราสุขศึกษาตั้งแต่เรียนตั้งแต่เด็กขึ้นมาเลย มนุษย์ควรกินอาหารวันละกี่มื้อฮะ3 มื้อ ถ้ากินไม่ตรงมื้อจะเกิดโรคอะไรขึ้นฮะ โรคกระเพาะ เหตุที่กินไม่ตรงมื้อแล้วเกิดโรคกระเพาะเกิดจากอะไรฮะ กรดออกมากัดกระเพาะ ตามเวลาที่เราควรจะกินแล้วไม่กิน นะมันทำโทษเราเลย ข้อที่จริงเป็นแบบนั้นไหมฮะ เอาข้อที่จริงแรกก่อน เรื่องกินอาหารไม่ตรงมื้อก่อน ก็มีการส่องกล้องไปตรวจตามเวลา ตอนเที่ยงส่องเข้าไปไม่เห็นมีกรดโผล่หัวเลย ตอนเย็นกรดก็ไม่ได้โผล่มาเลย มันจะออกมาตอนไหนทราบไหมฮะ ตอนที่เรามีอาหารตกถึงกระเพาะ เริ่มกินเริ่มกลืนมันจะออก แล้วจำนวนกรดสัมพันธ์กับอะไรทราบไหมครับ สัมพันธ์กับเนื้อสัตว์ที่กิน ถ้าเรากินอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยเป็นพวกพืชเนี่ย กรดมันจะไม่หลั่ง เพราะการย่อยพืชมันอาศัยสภาวะด่าง เราเป็นกระเพาะโรคกระเพาะอาหารเยอะเนี่ยจากสองเรื่องหลัก เรื่องแรกคืออะไรทราบไหมครับความเครียด เรื่องที่สองกินเนื้อสัตว์เยอะ มันก็จะก่อโรคกระเพาะก่อโรคกรดไหลย้อน นี่กำลังพูดถึงโรคฮิตๆในปัจจุบันอีกโรคกรดไหลย้อนอีก โรคที่ต้องกินยาลดกรดตลอดชีวิต เพียงเราปรับเปลี่ยนอาหารเนี่ย ทางเดินอาหารสภาพความเป็นกรดด่างมันจะเปลี่ยนไปเอง มันก็เหมาะสมที่จะอยู่ รวมไปทั้งสภาพความเป็นกรดด่างในเลือด ซึ่งปัจจุบันนี้มนุษย์ เลือดเป็นกรดสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้สภาวะมะเร็งสภาวะภูมิแพ้แพ้ภูมิ ร่างกายอ่อนแอภูมิต้านทานโรคต่ำจากเลือดที่เป็นกรด เมื่อไหร่ที่เลือดเราเป็นด่างเนี่ยพวกนี้ก็จะกลับทาง พวกพืชผักก็ทำให้เลือดเราเป็นด่าง นะฮะ สุขภาพใจที่ดีความผ่อนคลายทำให้เลือดเป็นด่าง ความเครียดทำให้เลือดเป็นกรด เราไม่ออกกำลังกายออกซิเจนในเลือดน้อย ออกซิเจนน้อยมันเลือดก็เป็นกรด สภาวะพวกนี้ส่งเสริมมะเร็งหมด ส่งเสริมโรค NCD ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลามันมามันถึงมาเป็นชุด แต่ถ้าเราแก้ถูกทางเนี่ยมันจะหายยกชุดนะฮะไล่เป็นข้อๆแบบนี้ พูดอันนี้ก็คือเข้าวัตถุประสงค์แรกตั้งแต่ตอนเช้าที่ผมพูดคือไม่ใช่แค่เข้าใจนะฮะ มันต้องเข้าไปในใจแล้วเกิดศรัทธา วันนี้ผมกำลังสร้างศรัทธาให้ท่านเนี่ย หันมากินพืช มันต้องมีศรัทธาก่อนที่จะกินเพราะมันเป็นของที่เราไม่ชอบ แต่ถ้าเรากินแล้วกินจนเคยชินมันจะเริ่มเปลี่ยนได้ แล้วยิ่งสุขภาพดีวัดได้เปลี่ยนได้ท่านตรวจเลือดเอ้ายาที่ต้องกินเยอะแยะ ลดลงลดลง เมื่อวานนี้เพิ่งมี case study ฮะกินยาที่รามาอยู่ มาไอ้นั่นมาเข้าคอร์สแล้วก็รักษากับผมเนี่ย กินไป คุณหมอท่านดีฮะ พอคนไข้อาการลดก็ลด ยาความดัน3ตัวตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียว ยาเบาหวานเลิกได้แล้ว คนไข้มาหาผมด้วยแล้วด้วยความวิตกกังวลว่า เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินยาแล้วหมอทำไงดี โอ้บอกพี่ชอบมากเลยกินยาไม่ชอบหรอกแต่กลัว เพราะชีวิตเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง เคยกินยามาเป็น10 ปีเดี๋ยวนี้มันไม่มียาจะกิน ก็เลยรู้สึกกังวลว่าจะเป็นอะไรไหมบอกมีเครื่องวัดความดันไหมมีแล้ววัดแล้วมันขึ้นไหมไม่ขึ้นไม่ขึ้นแล้วกินทำไม มันเหมือนขาดอะไรไปอย่างนึง มีเครื่องเจาะน้ำตาลไม่มีวัดแล้วขึ้นไหมไม่ขึ้นไม่ขึ้นแล้วกินทำไมมันเหมือนขาดอะไรไปอย่างนึงกินจนติดนะฮะกินจนชิน ข้าวเหมือนกันฮะเวลาเราไม่กินเนี่ยเราจะกังวล เราจะกินน้อยเรารู้สึกเพลียรู้สึกไม่มีแรงไอ้พวกนี้มันเป็นแค่ความรู้สึกที่หลอกเขาเรียกว่าอุปทาน ให้เรื่องโรคอุปทานนี่ก็สำคัญ ก่อสภาวะชีวิตที่เราเปลี่ยนแปลงยากคือการยึดติด เพราะฉะนั้นผมก็อยาก ล้างทั้งความคิดล้างทั้งการยึดติดเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนตัวเองใหม่ นะฮะไม่งั้นมันล้างไม่ตกนะฮะ มาถึงเรื่อง มื้ออาหารใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกิน3มื้อเอามาอีกทฤษฎีละ กิน3มื้อเราก็อยู่ดีๆของเราแล้ว เพราะอะไรฮะปัจจุบันนี้ภาวะ การกินอาหารที่น่ากลัวคือการกินเกิน ไม่กินขาดนะฮะ กินขาดเนี่ยไม่เจอน้อยมาก กินขาดส่วนใหญ่คือเป็นพวกเลือกกิน แต่พวกที่กินแบบทั่วไปหมดเนี่ยกินเกินหมดเลย กินเกินเพราะการยึดติดต้องกิน3มื้อกินให้ตรงเวลา นะบางคนนะฮะ ทำงานเพลินๆบ่ายสามยังไม่หิวเลย แต่พอยกนาฬิกาดูบ่ายสามหิวไหมฮะ หิว หิวไม่พออาการอะไรมาด้วยฮะปวดท้องเลย เพราะโอ้โหนี่กด เลยเวลา3 ชั่วโมงกดกัดกระเพาะปวดท้องเลยฮะ ซึ่งไม่มีกรดออกมากัด นะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกินด้วย เพราะฉะนั้นผมต้องพยายามนะฮะให้เราเนี่ยเข้าสู่ข้อเท็จจริง คือมันกินตามความจำเป็น เพราะฉะนั้นตอนนี้ปรับทฤษฎีใหม่ ไม่ต้องกินอาหาร3มื้อกินอะไรฮะ กินเมื่อมันจำเป็น อะไรจะบอกเราครับร่างกายมันจะบอกเราว่าหิวเพราะฉะนั้นไม่หิวไม่ต้องกิน กินตามหิวแต่ว่าไม่ได้หิวด้วยการยึดติดให้มันหิวจากสรีระ อย่างนี้มันจะแก้เรื่องภาวะกินเกินออกไปได้ ถ้าเราไม่แก้พวกนี้นะเราก็จะกลัว เนื้อสัตว์ไม่กล้าลดจำนวน นะมื้อไม่กล้าลดจำนวนมื้อลง พูดอย่างนี้มีตัวอย่างมนุษย์เป็นๆที่ให้เห็นไหมฮะว่ากินไม่ต้องครบ3มื้อก็สุขภาพดีได้มีไหมฮะ มี แล้วมีประเภทกินมื้อเดียวเลย นะฮะโรคกระเพาะก็ไม่มี โรคอื่นๆก็ไม่มีอายุก็ยืนสุขภาพก็แข็งแรงไม่ผอม หุ่นดีเลยมีไหมฮะพวกกินมื้อเดียวเป็นหมื่นคนเลยคือใครฮะ พระ พระธุดงค์ท่านฉันมื้อเดียวใช่ป่ะครับ ผมไม่ได้พูดผิดนะ ท่านไม่เป็นโรคกระเพาะ กรดไม่ได้เสนอหน้ามากัดกระเพาะเลยฮะแล้วท่านก็ไม่ได้ผอม สุขภาพท่านก็ดี เอาข้อมูลอันนี้ไปหักล้างไอ้พวกต้องกิน3มื้อ กินจนกระเพาะคากนะฮะไม่ใช่โรคกระเพาะ กินไม่เลิกเปลี่ยนใหม่ฮะแล้วเราไปยึดกับเรื่องพวกนี้ คือถ้าผมไม่ให้ข้อมูลซึ่งมันแบบเห็นชัดหนักแน่นรุนแรงเนี่ยมันจะล้างพวกนี้ยาก เราจะหิวเป็นประจำเลยฮะ หิวจากความเคยชินแล้วทำให้เรากินเกิน ทำให้เราตัดมื้ออาหารไม่ได้ สมมุติว่าเราเป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วต้องกิน3มื้อเพราะถ้ากิน2มื้อเอาไม่อยู่กิน1มื้อเอาไม่อยู่ เราควรกินมื้อไหนมากสุดฮะ มื้อเช้าถูกต้องครับไปบรรยายที่ไหนก็พูดถูกหมดเลยเราควรกินมื้อไหนน้อยสุดฮะ มื้อเย็นแต่ปัจจุบันนี้ เวลาเราปฏิบัติมื้อไหนมากสุดฮะ มื้อไหนน้อยสุดครับ ทำไมทำตรงกันข้ามครับ เพราะอะไรฮะมันเคยชิน ใช่ไหมฮะ แต่ผมมีวิธีนะฮะ ผมเนี่ยเป็นนักออกแบบชีวิต จะกินมื้อเช้ามากสุดมื้อเย็นไม่กินทำยาก คำแนะนำผมเลยเปลี่ยนใหม่ ให้กินมื้อไหนมากสุดทราบไหมครับ มื้อเที่ยงนะ มื้อเช้ากินอาหารให้พลังงานเร็วย่อยง่ายได้พลังงานปุ๊บแล้วให้มันไปจบที่มื้อเที่ยง แล้วมื้อเที่ยงเนี่ยเป็นมื้อหนัก เป็นมื้อกินครบ ส่วนมื้อเย็นไม่กินก็ได้ ฝึกไม่ให้กินมื้อเย็นได้เลยฮะอย่ากลัวโรคกระเพาะนะไม่กินมื้อเย็นนะ ให้นึกถึงพระธุดงค์ไว้ให้ดีเลยฮะ ท่านฉันมื้อเดียวประมาณ10 โมง แต่ไม่จำเป็นต้องปรับชีวิตเป็นพระธุดงค์นะฮะ แต่กำลังให้ข้อมูลเพื่อไปล้างไอ้ความยึดติดเก่าๆว่าถ้าไม่กินมื้อเย็นมันจะเกิดโรคกระเพาะ มันจะเกิดโรคต่างๆเยอะสุขภาพจะไม่แข็งแรงเอาความคิดอันนี้ออกไปก่อนเอายึดติดนี้ออกไปก่อน แล้วปรับดูความจำเป็น หรือถ้าเหงาปากตอนเย็น ก็กินอาหารที่แคลอรี่ต่ำ กินพวกผัก กินพวกสลัดกินพวกผลไม้ผลไม้ต้องไม่หวานด้วยนะ ผลไม้หวานกินตอนเย็นนี่ก่อโรคเลยนะฮะน้ำตาลเยอะค้างทั้งคืนไตรกลีเซอไรด์ขึ้นไขมันเสียอุดตันเส้นเลือดอีกแม้กระทั่งผลไม้หวานยังก่อโรคได้ เรายังต้องแก้อีกเยอะฮะไอ้ความรู้เดิมๆพวกนี้แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆเรื่องอาหารการกิน หลังอายุ30เนี่ยเราต้องปฏิวัติวิธีคิดและข้อมูลใหม่ ไม่ใช่เอาตำราสุขศึกษาในตอนเด็ก แล้วเวลาเราไปเจอที่ไหนหมอก็จะพูดแบบเดียวกันกินอาหารครบ5หมู่กินให้ครบมื้อกินให้ตรงเวลาไม่ตรงเวลาเกิดโรคกระเพาะพ่อแม่เราก็บอกครูเราก็สอนเราเลยเปลี่ยนอะไรไม่ได้สักทีหนึ่ง เราก็จะแบกน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆจากการยึดติดแบบนี้ยังไงก็เอาไม่ลง เพราะเราไม่สามารถเลิกมื้ออาหารได้ เราไม่สามารถลดการกินข้าวลงได้เพราะมันยึดติด ลองลดดูฮะลองเปลี่ยนดู แล้วไม่น่าเชื่อนะฮะ เรื่องที่ทำแบบนี้ เปลี่ยนสุขภาพคนได้
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ